นี่ไงนี่ไงด่านนี่ไง นี่มันเป็นด่านอะไรไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปลอง The Lab
ไปซิ ห้องเราก็ไปห้องพับบิกอยู่นะ แต่ไม่มีคนเข้าไง
อืม มาละ The Lab The Lab อันนี้เหมือนเกม Roblox ทั่วไปเลยนะอย่างเงี้ย เฮ้ย ไปแอบอยู่ตรงนั้นทำไมแล้ว
<laughs>
ผมก็กลัวเป็นเหมือนกันนะขนาดมันเป็น
อืม
Left four Dead นะเฮ้ย โอ้โหลูกซองแม่งกระจุยอะ
เฮ้ยนี่แต่งตัวเหมือนมันนี่ไฮส์เลยไหนไปหันหน้ามาดิ เฮ้ยเอามองอัดปะเนี่ย
เงี้ย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อืมกระจุยไปหมดอืม อุ้ยล้างล้าง
มันใช้มือทุบยังไงอะปกติมันจะมีมือทุบไม่ใช่เหรอ
เอา มาสิครับ
ดูเลือดเราดิ เลือดหายไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เออ
แดงเจอ
แต่ว่าไปหาเรื่องกับชาวบ้าน
เอะ
เฮ้ย
แดงเจ
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
เอ้า ทำไมทำไมคุณลิ้นตายอ่ะเอ้าทำไมผมตายอ่ะ
เอ้า เอ้า เอ๊ะเราต้องออกไปสงสัยมันเป็นแก๊สผีซะ
อ้าวอ้าวประตูไม่เปิด
จ่อปืนเลยเฮ้ยเชี่ย
โว้ว เออเออ เออหัวแตก
อย่าตกใจหมดเหี้ยหน้าไปจุ่มต้องโผล่มาไอ้เวร
อ๋อ มันเป็นซอมบี้ไอ้พวกนี้มันเป็นบ้าคลั่งกันไปหมดแล้วไอ้พวกนี้มันติดเชื้อ
เปลี่ยนปืนทันโอ้ยด้านหลัง Boomer หลัง
โอเค good work อะไรเนี่ย
Keep eye out of him เอ้าห้ามมองเหรอ
ห้ามมองอะไรอ่ะ
ห้ามมอง อ้าว อะไรวะ
อ้าวคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
คุณฤทธิ์กินยาก่อน
คืออะไร
อุ้ยผมว่าเป็น run คุณฤทธิ์
ตัวนี้ประตูนี้ประตูนี้
ไป อุ้ยไฟไหม้อะไรวะเนี่ย
อ้าวทำไมไปไม่ได้อ่ะ
นี่นี่มันมันจะเป็นเนื้อเรื่องเห็นไหมเนื้อเรื่องบนหัว
นึงไปรอก่อนรอก่อนเด็กยาเป๊บ
ด้านบนนี่คืออะไรเนี่ย แดงเจ้อีกแล้ว โอ้ยคุณฤทธิ์ช่วยด้วยตัวดึง
เอ้า
ไป
เอ้าไอ้ใบ
โอ้ย แม่
แล้วกูมาช่วยมึงเนี่ย ไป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 มาแล้วมาแล้วพร้อมกัน อย่าโดนดึงอย่าโดนดึงมาแล้ว
โอเคเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ไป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  ดึงช้าแน่เลยไป
คืออะไรอ่ะ โอเคผมลงมาแล้ว
เฮ้ยอะไรห้องนี้น่าจะมีน้ำปะเนี่ย Make your way along the way ไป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 ตามท่อ
เฮ้ย
Look out a hunter
หลัง โอ้ย
เฮ้ยมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ยน้ำ
ก็ อ้าว Butcher เหรอ
เฮ้ยมันให้วิ่งแล้วคุณลิ้น
รอก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องนี้ห้องนี้เอ้า
นี่ตรงนี้เอาไอ้ใบ
ไม่
มึงไม่เห็นประตูเหรอกูวิ่งช้าแต่มึงวิ่งมั่ว กูมาไม่ทันประตูปิดก่อน
มองไม่เห็นอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ โอ้ยไม่ตายสิ
มันกลับมาแล้ว Oh shit here we go again
Oh shit. Here we go again.
เฮ้ยมีเพื่อนจอยมาสองคนเยี่ยม ในที่สุดเราก็จะเป็นไทยสักที
กลัวมันจะไก่แล้วมันไปตายไม่รู้เรื่องอะดิ
ก็มาดูกันใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวมันจะลงมาจากเนี้ยกูจะสอยหัวมัน กูจะนี่ไง อ้าว
ไก่ผู้โชคดีมึงก็ไปรอมันเลยเว้ย
ก็อุตส่าห์หลอยยิงไปนัดหนึ่งแล้ว
ก็เลือดมันก็ไม่ลดมากนะ
เนี่ยเราจะ เราห้ามป่วย
อืม Fresh meat
ยี่ก็เป็นผีจริงๆมันจะพูดได้หรือเปล่า ว้ายมันมาแล้ว
ไอ้ใบมันชอบหันไปดูอะไรของมันวะน่ะไอ้ใบระวังมึงโดนดึงนะไอ้เวร
มันมีสีโอ้ยเรามีสีนี่ไงนี่ไง
ปล่อยไอ้พวกนี้ไปก่อน
เอา กูยิงหัวเพื่อนไปหนึ่งทีอืม
ไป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 กูลืมแล้วอะไรวะในห้องนี้อ๋อ
อืมกูยิงเพื่อน
นะจำสแกร์
เฮ้ย จำสเกลลิ่งเหรอ
เอารีบทำไมนะ ปุ่ม
โบม
ไปแล้วไปแล้วห้องนี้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  อ๋อลิฟต์ป่ะลิฟต์ป่ะ
โอ๊ยเพื่อนกูไปนู่นแล้ว
เรียบร้อยโดนแท็กเกอร์ไปแล้วโดนแท็กเกอร์
เออดียิงให้
อเมริกันฟุตบอล
มา
เปรี้ยวดีนัก ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไปไม่ไม่เฮ้ยไอ้นั่นไปเอาไปผิดทาง ไปผิดทางเพื่อนไปผิดทางแม่ ไม่เห็นเหลือทางมันแตกต่าง
ดูตาม้าตาเรือ
ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
เอ๊ะหลังจากนี้อ๋อยังมันจะมีห้องเออจำได้ละ แล้วไอ้ใบก็ตายตรงนั้น แล้วเราก็ต้องไปอยู่ในห้องไฟ แล้วอีกห้องเนี่ยโคตรโหดเลยบอกเลย เฮ้ยอีวิท อีวิทนะระวังน้องอีวิท
มาแล้วมาแล้ว นี่ก่อนลุย ยิง อืม อืมอืม
ในที่สุดก็มีเพื่อนมาลุย
อืมอืมมีเพื่อนมาลุยแล้วเออ อืมอืม
น่าจะเก็บระเบิดมาใช้ตอนนี้
มาแล้ว ไปไปไปขอขอสมานแผลก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพื่อนไปแล้วเร็ว
เอา ไม่มียาอยู่แค่คนเดียวเนี่ยอย่าไปส่องมันอย่าไปสนใจมัน
ห้ามยิงห้ามยิงห้ามยิง อันนี้มานี่นี่มันจะมีห้องเอ้า
เฮ้ยมึงมารอกูทำไมเนี่ย มันมีผีมารอไอผมก็อุตส่าห์ไปยิงตายเลย
เนี่ยลงมา เราต้องรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวประตูจะเปิดแล้วจะมีระวังนะ
ปกตินะถ้าถ้าเกมจริงอ่ะใช้ไฟฉายส่องมันก็วิ่งมาหาแล้ว
ระวังนะระวังนะตรงนี้ เยอะอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ Charger Charger เหรอ ปืนกูโดนอีกแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ผมมาตายตรงเนี้ยมันเยอะ เดี๋ยวไม่ไหวจริงๆ
เองก็มันเหลือเกิน
เอ้า
ไอ้นี่มันเสียนเลยก็ไม่รู้มันรู้หมด
น่าจะผ่านมาแล้วแหละ
เอ้า เอ้ามันทิ้งระเบิดไว้ตรงนั้น เอาว่าเดนแลบมัน
เดี๋ยวมีเพื่อนแล้วก็โฟลว์โฟลว์เลยนะครับ
เอ้าห้องอะไรเนี่ยห้องเชือดหรือเปล่าเนี่ย
ห้องเชือด
เฮ้ยมาแล้ว <laughs> รุ่นพี่กู เอาไปรุ่นพี่ กูเคยเล่นโอเวอร์วอต
เฮ้ยของ
ปืนมัน กูต้องจำกูต้องจำกูต้องจำ
เอาตายแล้วเหรอ
เออ อะไรพี่ไปทางไหน ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
นู่นนู่นนู่นอยู่นี่เร็ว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 ไอ้ไป
โอ้ยมันไม่จบมันไม่จบมันไม่จบ
เฮ้ยประตูเปิดแล้วนะเราต้องสู้เหรอ
อันนี้มัน ไม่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 สู้ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้ไม่สู้โอ๊ย
บ้าหรือเปล่ามันเยอะมันต้องหนีดิ มันเข้าห้องนี้ไม่ได้ดูดิ
ไปเร็วไปเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยฮอฮอกูไปละ
คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ไปเร็ว ขึ้นทางไหนเนี่ย เราต้องจัดการแทง
ไม่รู้นะโอ้ยนี่ไงด้านหลังนี่ไงเข้ามาแล้ว
ไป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  หนีออกจากแหลมนรกนี้กัน
อ๋อแต่ถ้าไม่จัดการแท้งคอปเตอร์ก็จะโดนโยนทิ้งไงใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
แท้งมันตามมาได้หรือเปล่าวะ อ่านี่ออกจาก lab แล้วครับ มี cutscene ต่อหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ยแลบกาแล็กซี่แล้ววะเนี่ยน่ากลัวมากเลย
อ้าว มัน respawn ไอ้ฮอกลับมาใหม่
อ้าว คอปเตอร์กุลีอะไรวะเนี่ย
เออคอปเตอร์มันรี